สนับสนุนโดย ตราแม่ครัว ตราฉลากทอง ตราแม่ครัวฉลากทอง
ช่วงสุดท้ายนะครับกับเรื่องของการเตือนภัยสภาพอากาศกันนะครับในช่วงสุดสัปดาห์นี้และควบรวมไปถึงในช่วงสัปดาห์หน้าด้วยนะครับข้อมูล Go Green ครับไปสู่การระวังภัยไปดูปัจจัยควบคุมอากาศกันก่อนนะครับเราจะได้เห็นภาพกันครับ เริ่มที่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้านะครับลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้นะครับที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยจะมีกำลังค่อนข้างแรงนะครับประกอบกับมีหย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมบริเวณภาคกลางและอ่าวตังเกียทำให้ประเทศไทยนั้นมีฝนตกหนักนะครับในบางแห่งครับ ส่วนคลื่นลมในทะเลอันดามันตอนบนครับมีกำลังค่อนข้างแรงจากอิทธิพลของหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงที่ปกคลุมบริเวณอ่าวเบงกอลตอนล่าง หย่อมความกดอากาศต่ำทวีความรุนแรงเป็นพายุดิเพรสชันแล้วนะครับและคาดว่าจะเคลื่อนขึ้นฝั่งของประเทศบังคลาเทศในช่วงสองวันนี้ครับแต่ไม่มีผลกระทบกับประเทศไทยของเราโดยตรงนะครับ และเมื่อสภาพอากาศปัจจัยควบคุมอากาศเป็นอย่างที่เห็นนะครับสู่การเตือนภัยกันบ้างนะครับเสาร์อาทิตย์ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก พฤษภาคมและสัปดาห์หน้าครับดูกันนะครับ เตือนแรกครับคือการระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมากติดต่อกันนะครับพรุ่งนี้ ยี่สิบห้า พฤษภาประเทศไทยตอนบนยังมีฝนมากและกระจายตัวค่อนข้างดีครับ หกสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ไม่รู้ว่าดีหรือเปล่าแต่น่าจะดีสำหรับเกษตรกรนะครับสำหรับพี่น้องทางใต้ครับทั้งสองฝั่งนะครับอยู่ที่ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่และให้ระวังฝนตกหนักที่มีความเสี่ยงเกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากนะครับ โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่มรวมทั้งเพิ่มความระมัดระวังในการสัญจรผ่านบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองเอาไว้ด้วย ต่อมาพอวันที่ ยี่สิบหก นะครับวันอาทิตย์ครับต่อเนื่องจนถึงวันพุธที่ ยี่สิบเก้า ฝนยังอยู่นะครับแต่ลดความแรงและการกระจายลงนะครับเหลืออยู่ที่ สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ครับ การปรับตัวในช่วงฤดูฝนนะครับก็ยังเน้นย้ำให้ปรับตัวในช่วงบ่ายและก็ช่วงค่ำเป็นส่วนใหญ่นะครับหรือว่ามันจะอาจจะมาป่วนในช่วงเวลาของการเดินทางของท่านก็ได้นะครับฉะนั้นวางแผนการเดินทางดีๆด้วยนะครับเผื่อเวลาล่วงหน้าในการเดินทางรวมถึงวางแผนการทำกิจกรรมกลางแจ้งนะครับช่วงนี้อาจจะต้องงดไปก่อนรวมถึงการล้างรถซักผ้าตากผ้านะครับอันนี้ก็ต้องดูกันด้วยนะครับ สุดท้ายแล้วเสาร์อาทิตย์นี้ครับใครวางแผนท่องเที่ยวเดินเรือต้องบอกเลยนะครับว่างดดีกว่านะครับต้องงดเลยครับเพราะว่าคลื่นลมทะเลอันดามันตอนบนนั้นยังมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตรทีเดียว มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตรอันดามันตอนล่างคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรนะครับมีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ส่วนอ่าวไทยนั้นมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตรครับห่างฝั่งคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรมีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ชาวเรือควรเดินเรือด้วยความระมัดระวังนะครับหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองส่วนชาวเรืออันดามันตอนบนควรงดการเดินเรือตลอดช่วงครับ และนี่ก็คือ ภารกิจ Go Green ของเราในวันนี้นะครับคุณผู้ชมสามารถร่วมเป็นเครือข่าย Go Green ไปด้วยกันนะครับแล้วก็ติดตามเราได้นะครับทางสถานีเพื่อความมั่นคงทางด้านสิ่งแวดล้อมนะครับในข่าวภาคค่ำของททบห้าครับวันนี้ สามร้อยหกสิบ องศา Go Green ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ